อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง MORDAUNT SHORT นะครับ เป็นรุ่นอ่า MORDAUNT SHORT MS สิบ นะฮะ
I've got sunshine
นะสวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากเขานะครับ MORDAUNT SHORT นะฮะ
on a cloudy day.
อ่า integrate ที่ใช้ลองเป็น Harman ครับผมเป็นเอ่อ เอช เค หกหกศูนย์ นะครับผม
I've got money plenty.
นี่นะฮะ ลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะฮะเสียงดีมากนะฮะ
I guess you say
อ่ะขออนุญาตฝากร้านนึงครับร้าน Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับ
what
ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
me feel this way, my guy. Talking about my guy,
อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ แต่ละข้างนะครับ
my guy. I've got so
ครับ เอ็ม เอส สิบ นะฮะ
much honey, the bees envy me.
อ่า ข้างนี้นะฮะ
I've got a sweeter song than the birds in the tree.
อ่านี่นะฮะ
I guess you say what could make me feel this way, my guy. I'm talking about my guy, my guy. Ooh, ooh, ooh. Hey, hey, hey. Ooh, I don't need no money,
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ
fortune or fame.